เก็บถั่วนะคะทุกคน นี่ มาหาถั่วของโอปาจ้ะ นี่ได้ถั่วฝักยาว ถั่วอะไรไม่รู้ ถั่วแป๊ดเหรอ เขาเรียกอะไรไม่รู้ เรียกถั่วอะไรไม่รู้นี่ นี่ นี่ พอมีให้เก็บอยู่จ้า ใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วจ้ะ
Eine Fantasie.
นี่มีสีสีสีม่วงด้วยจ้ะ หมดแล้วจ้ะ แห้งหมดแล้ว ยังมีให้เก็บนิดนึงเล็มได้จ้ะ พอมีให้เล็มอยู่จ้ะทุกคน นี่พอได้ตำส้มอยู่จ้า มันหมดหน้าแล้วจ้ะทุกคน ขอทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ